สวัสดีค่ะวันนี้วันหยุดแม่นุชออกมาเดินกับครอบครัวนะคะ ที่สวิตตอนนี้คือฤดูหนาวนะคะ หนาวนะคะหนาว ออกมาเดินเล่นนะคะ มีน้ำแข็งนะคะน้ำแข็ง ดูแมวด้วยนะแมว แมวมาทักทาย
แมว
สีคม บอสสีคม มามาคมหินตึน เออ ปะ ตึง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  บ้านหลังนี้มีแมว มันก็จะวิ่งมาทักนะคะทุกวัน ทุกครั้งที่เราเดินผ่าน เกือบจะทุกครั้ง อย่าถามว่าหนาวขนาดไหนนะคะหนาวมากเลยนะคะ อืม มีน้ำแข็ง เต็มเลย ไม่ใช่เกลือนะคะ ไม่ใช่นาเกลือนี่คือนาน้ำแข็งนะคะแต่ไม่มี <laughs> มีแต่น้ำแข็ง วันหยุด ผู้คนก็ออกมาเดิน ไม่ใช่แต่เรานะคะ ที่พักอาศัยที่นี่ก็เป็นไม่เหมือนบ้านนอกที่บ้านเรานะคะ ถึงบ้านใครบ้านมันก็เข้าบ้านกันหมดเลยนะคะเขาจะไม่สุงสิงกับใครนะคะ พอมีโอกาสวันว่างหรือวันหยุดนะคะผู้คนก็ออกมาเดิน รับอากาศ ข้างนอกนะคะ ตรงน้ำสีเขียวนี่ก็จะเป็นบ่อหินนะคะเขาจะเอาหินไปขายข้างบนนะคะ เป็นบริษัทหินขายหิน ก็จะมีรั้วกั้นนะคะแต่ห้ามเข้าแล้วก็เดินอ้อมๆรอบๆนี่ได้นะคะเดินเล่น ก็มีผู้คนออกมาเดิน
Die neue von Sandra, hast du schon eine schon gehabt?
หนาวก็ออกมาเดินนะคะ วันนี้ไม่มีแดดเลย สีเทาๆมีหมอกทั้งวันเลย
Das ist halt aber da wird es kein Restaurant sein, es war ein Bünzli
นี่ถือว่าน้ำแข็งยังตกไม่เยอะนะคะ ถ้า
Noch.
น้ำแข็งตกเยอะนี่ทางนะคะ ทางคอนกรีตนี้จะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ อันนี้เขาละลายหมดแล้วนะคะ มันก็เลย ไม่เยอะเท่าไหร่ เป็นบางปีค่ะ บางปีก็เยอะ บางปีก็ไม่เยอะ นี่ ตอนนี้แค่ต้นฤดูนะคะ ต้องดูต่อไปว่าจะเยอะหรือเปล่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่พามากินลมชมวิวนะคะ วันหยุดกิจกรรมครอบครัวนะคะ ก็เดินหาอะไรทำนะคะกับครอบครัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Du hast auch lange gegessen. Ich denke an Reue gewesen, aber du hast nicht so lange gegessen. Da.
เดินอ้อมมาถึงที่เดิมแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ
Frau ob ich mag fahren. Ja. Ja, noch. Und hast du Pferd auch probiert? Und, Pferd etwas?